ว้าวนี่น่ะเหรอซุปเปอร์มาร์เก็ตที่พวกนายจะให้เรามาทำงานน่ะอุ้ย
ว้าว
ใช
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
่ โหฉันบอกเลยนะว่า200กว่าเหรียญต่อสัปดาห์นี่เป็นอะไรที่โคตรเยอะอะยังกับทำงานเป็น่เดือนแน่
ใช 200กว่าเหรียญตีเป็นเงินไทยนี่ก็ประมาณอุ้ย6-7 พันเลยนะ
ใช
เหรียญด่อลลาร์ใช่ไหมไม่ใช่เหรียญบาท เหรียญบาทไทยไม่เอานะ
<chuckles> ถ้าเหรียญบาทนี่ฉันบอกเลยนะกินข้าวแกงได้แค่ไม่กี่มื้อเองเพราะฉันกินเยอะด้วยแบบพิเศษ
<laughs> วันเดียวหมด เออใช่
เอาล่ะผู้จัดการบอกว่างานของเราเนี่ยง่ายมากๆเพียงแค่เติมสต็อกสินค้าที่นี่ในตอนกลางคืนเท่านั้นแล้วก็คอยเช็คงานต่างๆด้วยให้มันปลอดภัยเข้าใจไหมพี่โม่
ได้เลย
เปิดประตูให้ผมกลับบ้านเดี๋ยวนี้
อะไร
เปิดเลย
นายนี่ ไม่เอาพี่โม่ทำงานด้วยกันก่อนนี่ได้เงินอย่างเยอะเลยนะ
ชาโม นี่คืองานกะดึกชาโม
ไม่ เนี่ยแทนที่นะแทนที่จะเป็นพนักงานขายตอนกลางวันนะไหม
ตอนกลางคืนอีกแล้ว
มันให้เรามามันให้มันเรามา restock สินค้าตอนคืนเอาอีกแล้ว
แหม ตอนกลางวันเขาก็หาคนได้ง่ายตอนกลางคืนเนี่ยหาคนยากมาดูดีกว่าฉันเนี่ยเรียนรู้จากหัวหน้างานมาแล้วดูชั้นวางของพวกนี้สิมีของเยอะแยะที่พวกเราต้องเติมเนี่ยเห็นไหมอาหารเนี่ยจะต้องเติมให้ได้54ชิ้นแต่ว่ามันมีโหวงเหวงหมดเลยเดี๋ยวเราจะต้องไปดูในห้องสต็อกสินค้าอีกทีนึงมี
โอ้ก็ได้ก็ได้
โอเค
ตุ๊กตา พวกของต่างๆแล้วก็มีของแช่แข็งไอศครีมแล้วก็น้ำด้วยนะ
โอ
แถมของสด้ที่นี่ก็ต้องเติมตลอดเพราะว่ามีพวกมนุษย์ป้าชอบมาซื้อผลไม้
โอเค
เอาแล้วเป็นนายไปว่าเขาทำไมอะเขาแค่มาซื้อผลไม้
อะ ไม่แต่ป้าๆมาซื้อนี่นา ส่วนวัยรุ่นน่ะเขาไปซื้อที่ห้าง
<chuckles>
เอาล่ะเราเข้ามาในห้องเก็บสต็อกสินค้ากันดีกว่าพวกนายจะมีไฟฉายคนละอันแต่ว่าไฟฉายนี้เนี่ยถ้าใช้หมดแล้วหมดเลยต้องรอคืนต่อไปเอ๊ย
ไฟดับ
เฮ้ย ไม่น่าล่ะหัวหน้าเลยให้ไฟฉายมาเพราะที่นี่ไฟมันขาดตลอดนี่เองตอนกลาง
เอา
เออ
คืนเนี่ยเขาประหยัดไฟก็เลยให้เราเนี่ยทำงานตอนกลางคืนแทนจะได้ประหยัดงบประมาณได้อะนะ
อ๋อโอเค
โอเคก็ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันเอาสต็อกไปเติมให้แล้วกัน
โอเค
งั้นเราช่วยกันเติมแล้วนะ
ในระหว่างนี้กล่องสต็อกสินค้าเนี่ยจะอยู่ในห้องสต็อกเรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญเลย พวกเราเนี่ยจะต้องมาคอยดูคอมพิวเตอร์ตลอด เพราะคอมพิวเตอร์อันนี้เนี่ยสามารถดูกล้องวงจรปิดตลอดทั้งร้านได้ ไม่ว่าจะมีโจรหรือว่าใครมาขโมยของเนี่ยเราสามารถที่จะแจ้งตำรวจจับได้ทันทีเลยนะ
จัดไป
ถามถามหน่อยเดี๋ยวคอมเครื่องนี้เล่น Roblox ได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้เขาไม่ให้เล่นแต่เดี๋ยวฉันขอดูก่อนซิว่าในแต่ละกล้องเนี่ยมันชัดเจนแจ่มแจ๋วหรือเปล่า
โอ้
เอาล่ะขอเช็คดูหน่อย
เห็นฉันไหม
จุ๊บแจงอยู่แถวไหนอะสต็อกสินค้าเหรอ
ฉัน
โอ้
อยู่ตรงห้องกลางระหว่างนายอ่ะ
เฮ้ย งั้นก็น่าจะเป็นกูล้อง
ย ย
3 พี่ไม้ทำหน้าที่ได้ดีมาก
ู
เฮ้ยนายแอบดูฉันเหรอ
ดูเติมของเพียบฉันแอบดูอยู
โอเค
่ ส่วนจุ๊บแจงอู้งานอยู่ตรงนั้นน่ะฉันเห็นนะ
ฉันยืนหมุนนายเห็นปะ
เดี๋ยวนะฉันดูก่อน อุ๊ย กล้อง7สามารถดูที่ทิ้งขยะได้ด้วย แสดงว่าเรามีกล้องทั่วทุกทิศทุกทางจริงนะเนี่ย เฮ้ยฉันได้ยิน โอเค เมื่อกี้มีกล้องแปลกๆนะ
อะไร
เหมือนเป็นสัญญาณแบบจีๆนิดนึง ฉันคิดว่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญเฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นตัวในฝันฉันจริงๆด้วยอะ
เกิดอะไรขึ้นอะ ตัวเดียวกันเลยเหรอ
ทุกคน บริเวณห้องโถง ห้องโถงมีอยู่ตัวหนึ่ง
ฉันอยู่ห้องโถง
มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว มันอยู่ตรงหน้าประตู
เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเพื่อน
หลังสุด มันอยู่ตรงหน้าประตูหลังสุด มันมาแล้วอะ ต้องรีบหาอีกตัวหนึ่ง
<gasps>
รู้สึกว่าแถวๆนี้ยังคงมีอยู่
ฉันเติมอยู่นะใน ห้องเย็นน่ะนายดูด้วยนะ
โอเค ฉันดูห้องเย็นอยู่ไม่มีอะไร
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวฉันต้องหันไปมองด้วย ฮึบ โอ้โห เกือบเข้ามาแล้วเชียว ตัวบ้านี่ ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนต้องระวังคือ เอ้ย มีผีมา
ที่ไหน
ห้องโถงฉันจัดการไปแล้ว ห้องหน้าร้าน แต่ว่าตรงหน้าร้าน บริเวณ หลังสุดของร้านเนี่ย มีตัวหนึ่งสิงสถิตอยู่ เป็นผีกระดูกตัวยาว ตัวยาวใหญ่
ยาวใหญ่ด้วยเหรอ ฉันพยายามเติมสินค้าอยู่อะเราข้ามคืนนี้ไปเลยได้ไหมอะ
พวกนาย
มันอยู่ตรงไหนนะ
มันอยู่บริเวณด้านหลังสุดเลยอะ
ด้านหลังหมายถึงหลังไหน
หลังหน้าร้าน เฮ้ย ให้ตายเถอะ เจ้านั่นมันมาอีกแล้ว
หลังหน้าร้าน
ใช่ หน้าร้านหลังแตงโมอะ
เอ้าผมอยู่ตรงแตงโมเลย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่โม่นายต้องระวัง มันสิงสถิตแบบว่าใกล้มาก
<chuckles>
ตอนนี้สต็อกสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถข้ามคืนได้
ข้ามเร็วๆเพื่อน
ฉันหันไปมองไม่มีผี โอเค งั้นเราข้ามคืนเลยนะ
โอเค
โอเคไปเถอะ
ฉันเติมขนมปังแป๊บ
ดูโซดาสิ
อุ้ยขนมปังเติมเยอะมาก
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอะ เกิดอะไรขึ้นอะ
สวยแล้ว
อ๋อเหตุการณ์ผิดปกติเราต้องรีบไปปิดหน้าต่าง
เหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้น ให้เราตรวจเช็คที่ประตูแล้วก็หน้าต่างทุกที่ เฮ้ยตรวจเช็คที่หน้าต่างแล้ว
ให้เครื่องหมายโต๊ะกระจายมันหาย
เฮ้ย
น่าตัวจัง
มันมีไอ้ตัวนั้นอะ ไอ้ตัวนูบมันโผล่ขึ้นมาที่หน้าต่าง
ใช
ต้องทำยังไง่อะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นแค่เดินไปอะ
อุ้ย
นายจัดการเลย
เอื้อ
เจอคนอะ โอ้โห สวยแล้วไง นี่มันเข้ามาในร้านของเราได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
ทำไมช่วยไม่ได้นะฉันต้องไล่ผี
ไม่เป็นไร
พี่ไม้สู้ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราจัดการเอง
โอ้โอ้โอ้
โอ้
หายแล้วเหรอ
หน้าตามันน่ากลัวชะมัด
โอ้ my god สถานการณ์ตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะเงียบสงบแล้ว เมื่อกี้ฉันเห็นมันฆ่าพี่โม่แบบจนตัวเหลี่ยมเลยจุ๊บแจงด้วยอะ
ใช่
อืม
ฉันนายก็ตัวเหลี่ยมเหมือนกัน
อ้าวเหรอ พวกเราบั๊กไปเลยอะโอ้โหหลังจากที่โดนไอ้เจ้าตัวประหลาดนั่น
ในสต็อกก็เสร็จยัง
เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สต็อกอยู่ที่ 93%
ตอนนี้มันถึงเกณฑ์แล้วนะเราจะสต็อกต่อไหมหรือ
ไม่ฉันว่าเราเช้าเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้แบบเตรียมตัวเตรียมใจ
พอแล้ว มันไปเลยไปดิ
เช้าฉันรู้สึกเหมือนเป็นนักบวชที่กำลังเอานิ้วจิ้มจออยู่ตอนนี้
อ่ะฉันใส่ให้อีกนิดนึงแล้วกันเผื่อลูกค้ามาซื้อของเยอะ
โอเค เรียบร้อย ถึงเวลา
เฮ้อ
พักผ่อนหย่อนใจ
เรียบร้อย
หวังว่าคืนต่อไปจะไม่มีผีมาเพิ่มนะฉันกลัวหมดแล้วเนี่ย
ฉันก็ไม่อยากเจอ
โอเค
โอ
แล้วต้กใจอ่ะ
แสงแด ด เย้พี่ไม้ได้ทำหน้าที่ได้ดีมาก
โอ้ สุดยอดเวลาไม่มีผียืนบอกแล้ว
และแล้วคืนที่3ก็จบไป
คืนนี้ใครดูคอม
จุ๊บแจง
<laughs>
เอาเป็นฉันด้วยเหรอฉันคลิกไม่โดนนะ
ฮ่าฮ่า
อุ้ยเราเสียไป100เดียวเองกำไรกำไร
อุ้ยแป๊บนะเมื่อกี้ตายกันสามคนเลยอะ
ใช่เมื่อกี้ฉันตาย
<laughs>
พี่โมตายจุ๊บแจงตาย แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน
ฉันว่านะ รอบเนี้ยให้พี่โมดูคอมมั่งดีกว่า
ก็ได้จัดไป
เฮ้ยห้องสตาฟของมี ซ่าๆนะครับแต่ยังไม่เห็นตัว
พี่โมลองคลิกคลิกไล่มันไป
พี่โมพยายามคลิกให้เจอนะผีอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
นายเห็นฉันไหม
แป๊บ
มัน
เรียบร้อย
หนึ่ง
อยู่ใกล้ฉันหรือเปล่า
จะพยายามดูทุกที่เลยพี่โมบอกว่ามันอยู่แถวๆนี้
มันแค่ซ่าแต่ไม่เห็นนะ
โมบายาโม
มันซ่านะต้องคลิกไปเรื่อยๆนะ
หายซ่าแล้ว อ่า ลองเก็บของครับ
ฉันเอาอาหารมาแล้วเพื่อนฉันเอาอาหารมาแล้ว โอ้ฟู้ดฝั่งนู้นต้องการการเติม
ในโถงขายของ
โอ้ยตายแล้วตรงไหนอะ
ซ่ามาก
ของขายของเหรอฉันอยู่ในนั้นพอดีเลย
หาย หายแล้วหายแล้ว
หายนะหายนะเออโอเคโอเค
หายแล้วหายแล้ว
โอเคเราไปเราไป
ฉันเติมอาหารกระป๋องอยู่โหอาหารกระป๋องน่ะมีคนมาเหมาเพียบเลย
อ๋อ
เหลือแค่ไม่กี่อันเองอะ
ห้องเก็บของอีกแล้ว
ห้องอะไรอ่ะ
จึ๊บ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 
ห้องสต็อกของห้องสต็อกของ
ห้องสต็อกของดีนะฉันไม่ได้ไปอ่ะฉันจะคอยดูตรงหน้าต่างด้วยนะว่ามีตัวอะไรด้วยหรือเปล่า
ไปยัง
ฉันเติมของอยู่
เผื่อว่าไอตัวเหลืองนั้นมันมาเอ้ย
เฮ้ย
ผี ผีมาแล้ว
ผีมันเข้ามาได้ไงพี่โม
พี่โมนายปล่อยผีมาเหรอ
ฮะ มันเข้ามาเองผมเปล่า
ผีมาแบบชัดเจนมาก
หรือว่าไอ้ผีฟันแลบตอนนั้นเหรอมันแอบเข้ามาหรือเปล่า
ไม่รู้ฉันได้ยินเสียงโหยหวนแปลกๆในร้านเราด้วยอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ในโซนขายของมีจอซ่าๆนะครับผม หายไปแล้วหายไปแล้วเฮ้ยมันอยู่ตรงไอ้นี่ตรงหน้าโซดา
โอ้ตายแล้ว
น่าสนฉันดูน่าสน
กำลังจะไปโซดา โซดาข้างหน้าหรือว่าข้างหลัง ข้างหน้านะ
ฉันเติมของแช่แข็งก่อนเลย
ดูไม่ชัดเลยอ่ะ
โอ้ นี่มันคือกะเพราแช่แข็ง รีบเติมก่อน แล้วก็จะได้รีบออกไปจากที่นี่
ตราบใดที่ผมเป็นคนคุมกล้องเนี่ย จะไม่มีผีแม้แต่ตัวเดียวเข้ามาในร้านเรา
เฮ้ยโคตรเจ๋ง
เอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงมุมอะ
อะไร
อะไรมีอะไรเหรอ
ฝุ่นหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะหลอนไปเองมั้งขยี้ตาแป๊บ ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนไม่ต้องกังวลหรอกในร้านนี้ไม่มีผีอะ ไม่มีผีน้อยมีผีตัวเดียว
อื ม
ผีมาก
เรียบร้อย ฉันจะเติมไอติมนะ
ฉันจะบอกว่าวันนี้มันเป็นวันอะไรนะเนี่ยทำไมร้านเรามันถึงมืดแปลกๆอ่ะ อุ๊ย
นั่นน่ะดิเฮ้ยข่าวด่วนครับข่าวด่วนพยากรณ์อากาศวันนี้จะมีฝนตกหนักและมีลมแรงในบางพื้นที่ อาจเกิดการขัดข้องทางด้านของ ไฟฟ้าลัดวงจรและอาจจะมีฟ้าผ่าด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ
มันจะมีอะไรวันนี้แล้วเนี่ยฮะ พี่ไม้โซนอาหารในเติมหมดยังอ่ะ
เออมันมีอะไรวันเนี้ย
เหมือนจะหมดแล้วนะ
แล้วฉันเอาอาหารมาเนี่ยเอ้ยยังมีอยู่มาโต
มีปะ
หน้าร้านนี่นายไม่เช็คเลย นี่ อาหารกล่องแบบ box set เติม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  เติมแป๊บแป๊บนี่ก็ 86% แล้วนะ ฉันขอปิดไฟฉายสักครู่หนึ่งละกันเพราะว่าไฟฉายของฉันใกล้จะหมดละ
เราก็ต้องปิดเหมือนกันเราต้องอยู่ในท่ามกลางความมืดนะเนี่ย
ฉันได้ยินเสียงฮึ่มๆด้านนอกอ่ะเหมือนกับว่ามีฝนฟ้าคะนองกระจาย
รู้สึกว่ามันมืดลงเรื่อยๆด้วย
จริง พี่โม นายดูก็โอ๊ย ฟ้าผ่า
เฮ้ยแป๊บนะผมเจอ อาการซ่าๆที่กล้องเบอร์4แต่ผมหาตัวไม่เจอ
ข้างนอกฟ้าผ่าหนักเลยอ่ะ
นี
ใช่หรอ่
ใช่ข้างนอก
ใช่ๆลงมาดูหน้าประตูดิ
คือมืดมากเลยคือผมมองหาผียากยากตอนเนี้ย
งั้นมันก็เหมือนที่เขาบอกอะดิว่าวันนี้มันพายุฝนตกหนักฟ้าคะนองอะ
ใช่แล้วมีลมกรรโชกแรงในบางพื้นที่
โอ้พื้นที่เรานี่แหละ
พวกนายมาดูด้านหน้าดิ
พื้นที่เรานี่แหละ
พื้นที่บางพื้นที่ที่ว่าก็คือทางเราเนี่ยแหละถูกต้อง
เฮ้ย ฉันว่าเราต้องรีบเติมสต็อกสินค้าเพิ่มนะตอนนี้รังไข่หมดแล้วรังไข่อะ ไอติมใช่แล้วก็อาหารแช่แข็งที่เป็นเอยไฟไฟไฟเฮ้ยไฟมืดลง
รังไข่เลยเหรอ เอ๊ะ
ไฟมืด
เฮ้ย
เฮ้ยพวกนายฉันมองทางไม่เห็นแล้ว
ฉันแทบมองไม่เห็นเลยอะ
โอ้โห
คอมยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย
ใช้ได้แต่ผมบอกเลยว่า ด้านนอกผมมองไม่เห็นผีเลย
เฮ้ยถ้าอย่างนี้มันอันตรายมากเลยนะพวกเราอาจจะตายก็ได้อะ
เอาแล้ว ใช่ทำไงอะ
นั่นดิ
ฉันว่ามันต้องมีที่สำหรับโอ้ไม
นั่นไง
อ่าไฟดับครับผมเจริญ
่ ถ้าเกิดว่าไฟดับและไฟฟ้าลัดวงจรแล้วก็มีกระท่อมอยู่กลางป่านั่นจะมีเครื่องปั่นไฟให้พวกนายไปปั่นอยู่นะ และเราจะต้องไปปั่นตอนนี้เนี่ยนะ
งั้นนายไปปั่นได้ไหมฉันพยายามเติมสต็อกสินค้าให้อยู่เนี่ย
โอ้ my god แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหน อ๋อถ้าจำไม่ผิดหัวหน้าเคยส่งแผนที่ให้ฉันแล้ว เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเดินไปทางข้างร้านแล้วตรงไปเรื่อยๆเราจะเจอกับกระท่อมกลางป่า ไม่รู้ว่าจะเจอจริงเปล่า
ระหว่างที่นายพูดอยู่เนี่ยนายวิ่งยัง
ฉันวิ่งแล้วเนี่ยฉันเดิน
เออวิ่ง
โอ
อยู่
เลย
เคนึกว่าแบบพูดแล้วไม่ได้วิ่ง
แล้วถ้าเกิดว่าฉันเจอเครื่องปั่นไฟแล้วจะต้องทำยังไงอะโหแล้วมันมืดมาก เฮ้ยฉันเจอไม้ กระท่อมฉันเจอกระท่อมแล้ว
เข้าเลยจัดการเลยเพื่อน
เร็วเพื่อนเร็ว
แล้วเราต้องทำยังไงกับกระท่อมนี้
มันมีเครื่องปั่นไฟอยู่หรือเปล่า
มีแต่ฉันไม่รู้กดยังไงอะ
กด E แล้วก็คลิกคลิกไปเรื่อยๆคลิกตรงที่คันโยกอ่ะมันจะมี3คันโยก
เอาละนะฉันโยกไฟก่อน
เรารวมตัวกันดีกว่าพี่ชาโม่พี่ไม้
ผมบอกเลยนะยิ่งเขา เอาไฟกลับมาได้ช้าเท่าไหร่เนี่ย ผียิ่งเข้า
ใช่
นี่ไงหนึ่งตัว
ไปผี
แล้วหนึ่ง
โอ้
มา
ตัวเร็วสล็อตเร็วนายทำได้
ฉันกำลังดึงคันโยกอยู่
สอง
สองตัว
เรียบร้อย
ตัว
แล้วสล็อตเร็ว
อันสุดท้ายแล้วพวกนายเชื่อใจฉันได้เลย
เร็วดิ
หวังว่ามันจะใช้งานได้นะ
โอเค
โอเคเรียบร้อย
เพื่อนดูกล้องเลยเพื่อน
ฉันต้องรีบกลับ
แป๊บนะ
แล้ว
ไปที่บ้าน
ไอ้ผี
บอกด้วยว่ามันอยู่ไหน
ที่เข้ามาเนี่ย
ครับผม
บอกเลยว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
หา
มันเข้ามาสองตัวสล็อตนายต้องระวังนะ
และตอนนี้ฉันหาทางออกจากป่าไม่ได้สวยแล้วไง ไฟฉายฉันกำลังจะดับมอส
คำถามคือผี
ฉันต้องหาทางออกจากที่นี่
อยู่ที่ไหนเพราะว่าตอนนี้มันใกล้เช้าแล้ว
แป๊บมองไม่เห็น
ตอนนี้ฉันอยู่ที่กระท่อมกลางป่าฉันจะพยายามหาทางกลับไปที่เดิมให้ได้นะ
โอเคเพื่อนรีบกลับมา
เฮ้ยผมว่านะเพื่อความปลอดภัยทุกคนอยู่ในห้องนี้แหละ
เราแล้วสล็อตอะ
เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ทุกกล้องที่ในสถานีเราเนี่ย
ครับ
มองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ไม่ และสิ่งที่ฉันกำลังกังวลคือค่าสติของฉันค่อยๆลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆ
มองไม่เห็นอะไรเลย
ฉันต้องหาประตูฮะฉันเจอแล้วประตู
เข้ามาสล็อตนายระวังผีด้วย
ได้ข่าวว่าผีเต็มบ้านเต็มเมืองเลยเหรอ
สองตัว
ใช่เต็มร้านเลย
สองตัวถ้านายเดินเข้ามากดผ่านวันไปได้เนี่ยมันก็จะจบแล้วเพื่อน
ได้ฉันจะพยายาม เข้ามาแล้ว
มา
เฮ้ยผีมันอยู่หน้าห้องว่ะพี่ลองเดินไปใกล้ๆดิ
อ๋อใช่
ฉันรู้สึกถึงอาการว่าวิววิวแถวแถวแถว
โอ้
ด้านหน้านะ
ซ่านะ แต่ไม่รู้อยู่ไหน
อืม
ฉันมาแล้วเพื่อนฉันมาแล้วเพื่อน
แค่ชั่วโมงเดียว เร็วสล็อตเร็ว
ฉันมาแล้ว เย้
วู้
ย
ฮู้
ู
อ่า
เราผ่านคืนที่4แล้
โอ้ เหนื่อยเหลือเกิน
ว
โอ้ยผมบอกเลยนะเมื่อกี้ผมไล่ผีต่อในความมืด
จริงปะเนี่ย
จริงคือมันซ่าแล้วผมคลิกมั่วๆทั่วจอจนมันเจออะ
โอ้ย
โอ้
วันนี้เราเสียเงินไป421บาท
แต่มัน
เฮ้ยเพราะว่ามีผี2ตัวอยู่ในร้านแต่ว่าพวกเรายังควบคุมสถานการณ์ได้ดีอยู่
สุดยอดเราเก่งมาก
เก่งมากจริงๆ เอาล่ะทุกคนคืนนี้เป็นคืนที่5แล้วกับสต็อกที่พวกเราจะต้องเติมสินค้าอีก 36%
โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้
โคตรเยอะ
ของหมดไปเยอะมากโดยเฉพาะกระดาษทิชชู่เนี่ย
เหลือนิดเดียวเหลือน้อยมากเลย
เอากระดาษทิชชู่ไปทำอะไรอ่ะจุ๊บแจง
น่าจะเอาไว้เช็ดปากอะเขาน่าจะกินข้าวเลอะปาก
ฉันรอเติมอาหารนะ
อ๋อ โอเค แล้วอาหารก็เพียบ
ผมถามหน่อยหัวหน้า ผมถามหน่อยดิ
ว่าไงครับ
ลูกค้าร้านเรานี่คนล้วนๆปะ
จ้า คนดิทำไมอ่ะ
คนดิ
กล้วยหายไป200ลูกนี่
เออ
โอ้หรือว่าจะเป็นไหว้เจ้าช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนพอดี
พยายามอุ๊ย
เอ้ย
เฮ้ย Emergency เขาบอกว่ามีบุคคลสูญหาย แล้วก็มีชาวโรบอกสูญหายอยู่ในป่าพวกเราจะต้องออกไปตามหา
โอ้โห
ไม่ระบุชื่ออายุ แต่ว่ารู้สึกว่าจะสูง6 stud คืออะไร6 stud อะ
ไม่รู้หน่วยอะไรอ่ะไม่แต่เราไม่ใช่ตำรวจนะ
นั่นดิ
เออทำไมไม่แจ้งความอะ
แต่ว่ามันอยู่แถวแถวละแวกบ้านเราไงฉันเลยคิดว่าเขาควรจะหาความร่วมมืออะ
โอ้ เจอ
ขอ
ไม่ให้ได้ไหม
ผี
ความร่วมมือพวกเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉันไล่แล้วฉันไล่แล้วฉันไล่แล้ว
มันมีแก้วน้ำอยู่แถวนี้ด้วยแสดงว่าคนคนนั้นอาจจะสูญหายแถวนี้
ถ้าอย่างงั้นเราแบ่งทีมออกไปค้นหาเขากันไหม
โอเคฉันจะค้นหาแถวป่าข้างหน้านะส่วนจุ๊บแจงไปค้นหาแถวป่าข้างหลังโอเค
โอเค
โอเคชาโม่ฉันจะดูออฟฟิศให้นะ
ได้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 
สติฉันจะแตกไหมนะ
สติฉันจะแตกแล้วเนี่ย โอ้แล้วป่ามันเยอะมากอะเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าสูญหายในป่าที่ไหนอะ
นั่นดิ
แถวนี้ก็มีบ้านคนเยอะด้วยแฮะ จุ๊บแจงเราไปดูด้านหลังสิ
ฉันกำลังเดินอยู่เพื่อน
โอ้ my god
โอ้โหพายุ
พายุกำลังมาซะด้วย
จุ๊บแจงเพิ่งเดินผ่านผีไปเอง
ฮะ
ฮะ
อ๋อก็ตรงนั้นตรงผีมันโผล่พอดีไงฉันไล่ไปแล้ว
พี่โม่ประตูนี้เปิดได้เปล่าฉันขอไปเอาค่าสติหน่อยดิ
ไหน
ฉันเปิดไม่ได้ตรงเนี้ย
ยอด
ฮะ
ตอนนี้ฉันอยู่ในป่าไม่เจออะไรเลย
ฉันใส่โซดาอยู่
ไปไป
ฉันว่าป่าด้านหน้าไม่น่ามีอะไรนะว่าไง
สล็อต เพราะว่าไปป่าด้านหลังดีกว่าป่าด้านหลังน่าจะมีประเด็นมากกว่าแต่ตอนนี้ฉันต้องวิ่งกลับมาเอาค่าสติก่อนเพราะพี่โม่ไม่เปิดประตูให้ฉันเข้า
ใช่เหมือนกัน เออช่วยด้วยช่วยด้วย
เปิดเองไม่ได้เหรอ
หัวใจฉันเต้นแรงมาก
มันเปิดไม่ได้ฉันเปิดไม่ได้
no เพราะอะไรอ่ะ
Oh my god เดี๋ยวเราไปด้วยกันดีกว่า
โอเคตอนนี้ฉันต้องปิดไฟก่อนเพื่อประหยัดพลังงานอะ
<sighs>
โอ้โห ขอไปอยู่ในที่ที่มันสว่างก่อน
อย่าเดินนะไอ้ผีนะอย่าเดินนะ
ผีอยู่ตรงไหนนะพี่ไม้
อ๋อฉันไล่หมดทุกตัวแล้วไม่ต้องห่วง
ยอดนายเป็นรปภที่ดีที่สุด
โอเคไหนนี่มันสุดยอดจริงๆ
ฉันน่ะบาทหลวงมืออาชีพ
จุ๊บแจงในระหว่างนี้ฉันว่าพวกเราไปเอาไอติมมาเติมดีกว่านะ ว้าว โอ้โหแล้วในห้องฉันอย่างมืด ในคืนนี้ฉันจะรับหน้าที่เป็น security อีกครั้ง
ผู้นายฉันกำลัง
โอ้แต่ว่า
เติมกล้วย 250 ลูก
วันนี้กล้องชัดมากเลยทุกคน
รอ
ใช่ใช่
เฮ้ยดี
ยังไม่เจอสัญญาณชีพจรของผีพี่โมเติมกล้วยอีกแล้ว
แล้วของเราล่ะจะมีชีพจรไหม
250 ลูกอะวันเนี้ยกล้วยอะ
อะไร
เป็นไร
What the
พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้เดินดูกล้องแทนหน่อย
ฉันเจอผี ดู
นายไม่
ตายเหรอ
เหมือนว่ามันจะดักรอฉันตรงด้านหลังอะ
เห็นข้างหลังเหรอ
นายตายแล้วเหรอ
ตายดิ
เฮ้ยผีมาเร็วเหรอ
มาเร็วมาก
เฮ้ยเจอผีทำไมกดไม่ได้วะ
Oh my god Oh my god Oh my god ฉันกำลังกลับเข้าไป
ผีเดินแต่กดไม่ได้โอ้กดได้แล้วโอเค
เมื่อกี้ฉันเห็นตัวสล็อตกระเด็นออกมาเลยอะ
ใช่เลยดิ มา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 
โอเคนะ
ฉันเอง
หนึ่งกำลังหันหลัง โอเคโอเค
โอเค
โอ้เมื่อกี้ไล่ทันสองตัว ฉันไปเติมต๊อกต่อละ
ฉันต้องหันไปดูก่อน ไม่มีอะไร
นายต้องหัดนายต้องอาจจะต้องหันบ่อยๆอาจจะมาบ่อยขึ้นนะ
ไป
โอมาบอย
มันมีเสียงซ่าๆอยู่เรื่อยๆเลยนะเนี่ย
โอมาบอยจังเลย
โอ้ my god ในห้อง ห้องขยะมีหนึ่งตัวแต่ว่าฉันไล่ไปแล้วโอ้ยมีตัวนึงกำลังวิ่งเข้าไปในห้องพนักงาน
ห้องไหน
มันวิ่งเลยเหรอ
มันวิ่งเลยมันสไลด์เลยอะหันไปดูข้างหลังปั๊บฮัลโหล ตอนนี้
โอ้
เวลาผ่านไปอีก1 ชั่วโมงตอนเที่ยงคืนแล้วเขาว่ากันว่าเที่ยงคืนผีดุมากนะ
แต่ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอีกแล้ว
ฝนมันตกอะไรขนาดนั้นน่ะ
ฉันไม่รู้แฮะ เอ้ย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  นี่ฉันไล่ผีตรงทาง เอาล่ะ
ตอนนี้สต็อกของเรา 58%
ในร้านค้าไม่มี ต้องรีบหันไปดูข้างหลังด้วย
โอเคเติมสต็อก
จ้าเอ๋ ฉันว่านะพอฝนมันตกหนักเข้าหนักเข้าเนี่ยไอตัวด้านหลังเหมือนมันไปหลบฝนยังไงไม่รู้แฮะ
เออมันมาบ่อยไง
พี่โมกำลังเติมน้ำโซดาอย่างสนุกสนาน
รำไห
รำไห้วะ
ใช่ใจรำหายจริง ในห้องสต็อกสินค้ายังไม่มีอะไรซ่าๆ
นายดูข้างหลังด้วยนะสล็อต
โอ้ด้านนอกด้านนอกเอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
อีกแล้วเหรอ
หน้าต่าง
โอ้
เกิดอะไรขึ้นเช็คหน้าต่าง
หน้าต่าง
โอ้ต้องจ่าย
เช็คหน้าต่าง
Robux อีกแล้วดูทรง
ไม่หรอกพวกนายฉันเชื่อว่าพวกนายทำได้ สู้
เออ ฝั่งนู้น
จะเช็คหมดแล้วฝั่งนี้เช็คหมดแล้ว
ฝั่งไม้ฝั่งไม้เพียบเลย เฮ้ยมันปีน
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
มันปีนแล้ว
เอ้ยมันปีนบนหลังคา
ฉันไล่มันไปแล้ว
เออ
อ้า
ตายอีกแล้ว
แล้วฉันมาเพื่อรับ damage อย่างนั้นเหรอ โอ้โห
โอ้
ไม่เป็นไรฉันกลับมา
it's okay
ฉันเหมือนมาเพื่อรับ damage ให้พวกนายอ่ะฉันต้องเสียกี่ Robux กันเนี่ย
อืม
เออเสียงเหมือนกันเพื่อน คือเมื่อกี้ฉันอะไล่ไปแล้วแต่ฝั่งซ้ายอะฝั่งพี่ไม้อะไม่ได้มีคนไปไล่อะดิ
ใช่
เฮ้ยมีผีเข้ามาตัวหนึ่งแล้วในระหว่างที่ฉันไปช่วยพวกนายไล่ผีอ่ะ
อะถ้าอย่างนั้นนายดูกล้องเลยว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วบอกพวกเรา
อ้าว
ใช่
ได้ฉันขอเช็คกล้องก่อน ตอนนี้เท่าที่ฉันดูหูมันมืดมากจริงๆอ่ะมองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ย
นายฟังเสียงเอาฉันว่าผีมันน่าจะตามร้านมั้งอะ
ฉันเติมสต็อก
ฉันต้องบอกเลยว่า ไฟเป็นมืดขนาดนี้ เราจะเช็คกล้องยังไง ไฟจากด้านนอกไม่มีอะไรเลย เอ้ยกล้องเบอร์สี่ กล้องเบอร์สี่มันมีผีแต่ฉันมองอะไรไม่เห็น โหมีแต่เสียงฝนอะ หันไปดูด้านหลังแป๊บ
เฮ้ยไฟดับ
เอา
ฮะ
ตายละทางไปไหนนะ
โอเคต้องไปไอ้กระท่อมนั้นอีกแล้วเหรอ
พี่ไม้ในไปได้ไหม
พระเจ้า
เออจำไม่ค่อยได้เหมือนกันทำไงดี
โอเคงั้นฉันไปเอง My God ไม่มีใครดูกล้องนะตอนเนี้ยกล้องมันใช้งานไม่ได้ใช่ไหม
มันดูไม่ได้
ดูกล้องไม่ได้อะดิ
ไฟดับ
จุ๊บแจง
ทำไง
ฝากดูแลที่นี่ด้วยนะ
ได้ฉันจะพยายามเติมของให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ฉันจะสามารถทำได้
จะเติมเหมือนกัน
ตอนนี้เราเหลือแค่นิดเดียวแล้วน่าจะสามารถ skip ได้แล้วอะ โอ๊ยเราต้องไปเติม ไฟตอนนี้เนี่ยนะฉันน่ะไปได้แน่นอนแต่ฉันกลับไม่ได้อะดิ
โม่ไปกระแจงไป
สู้ๆนะ
ไปไหน
โอเพ่น
เนี่ยยกมาละ
ต้องรีบไปปั่นไฟ โหบอกเลยว่าอีเวนต์ครึกครักมากตอนนี้
บอกเลยว่าถ้าไม่เปิดไฟมองแล้วไม่เห็นเลยตอนนี้
คับข้างอีเวนต์คับข้าง
ฉันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ว่าเพื่อน
ฝนหรือลูกเห็บวะน่ะ
อุ้ยมันเข้ามาแล้วผีอะ
มีผีมาแล้วมีผีมาแล้ว
ผมว่านะลูกเห็บ ลูกเห็บเลยอะเสียงงี้
พี่โมดูด้วยนะมันอยู่ตรงไหน
โอ้ดูไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันฉันก็อยู่กับนายเนี่ย
แต่ผมว่าเ
สล็อตเราฝากไว้ที่นายนะ
โอเคฉันกำลังเปิดไฟอยู่
ราวิ่งเติม เราน่าจะวิ่งเติมฟอสเซนได้ไปโดยไม่มีปัญหานะ
สองตัวโอเค
ฉันกำลังดึงคันโยกอยู่นะแต่ว่า
รออยู่ไม่เป็นไร
มันดึงค่อนข้างช้านิดนึงเพราะว่าฉันมองไม่ค่อยเห็นน่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
สู้ๆนะ
พี่ไม้นายไปรอที่กล้องเลย
ฉันรออยู่ห้องพัก
เออ
อุ้ย 3ตัว
แล้วนี่
เตรียมสคริปต์เลย
คนที่สคริปต์ได้คือสล็อต
ลงมาลงมาลงมา
เอาเหรอ
ใช่
โอ้
โอเค ไฟติดหรือยังเพื่อน
ยัง
ยัง
ฮะ
ยังอุ้ย
โอเค
มา
โอเคติดแล้ว
ติดหรือยังติดหรือยัง
แล้วมาแล้วแต่แล้ว
ติดแล้วติดแล้วติดแล้วเพื่อนติดแล้วพี่ไม้ดูกล้องพี่ไม้ดูกล้อง
โอ้ โชคดีจริงๆที่ไฟติดพอดี งั้นตอนนี้ฉันต้องหาทางกลับเข้าไปตรง ห้องให้ได้
อุ้ยเอา
เป็นไรเหรอ
มันเข้ามาเร็วมากมันกระชากฉันออกจากหน้าต่างออกเถอะ
<laughs> เสียงตลก ตอนนี้สต็อกสินค้าเป็นไงบ้างทุกคน
ก็เยอะเยอะเยอะมาก
98% โอ้โหเต็มไปหมด
โอ้จะเต็มแล้วนี่
ทะลัก
ใช่
งั้นฉัน ปิดจบงานเลยนะ
ได้เลย
ปิดเลย
สล็อตระวังนะสล็อตในห้องนั้นมันมี
เอ้ยฉัน ทำไมอะมีอะไร
ซ่าซ่านายปิดจบงานไปเลย
ปิดไม่ได้ เราต้องรอจนถึง8 โมงเช้าเท่านั้น
ใกล้แล้วอีกชั่วโมงเดียวไม่ถึง
ทำไมอ่ะ
สวยแล้วไง
เอางี้ทุกคนมา อยู่ในห้องนี้ดีกว่า
จุ๊บแจงอย่าลืมมองข้างหลังด้วยนะ
เฮ้ยผมว่าเรามารวมกันห้องคอมดีกว่า
เดี๋ยวห้องเขาเนี่ยไม่ต้องทำไปแล้ว
ใช่เรารวมกันที่นี่โมตัวเหลี่ยม
เขาเหลี่ยมหมดเลยตอนนี้ทุกคนมาเหลี่ยมหมดเลยเป็นอะไรไม่รู้
แย่
จ้าเอ๋นั่นไงมันแอบมองฉันอยู่ด้วย
มันมาเร็วมันมาเร็ว
จุ๊บแจงสถานการณ์เป็นไงบ้างเหลืออีกแค่20 วินาทีเท่านั้น เราต้องพยายามทำให้ได้พยายามควบคุมไม่ให้ผีเข้ามาในห้องของเรา
ฉันมองข้างหลังอยู่เพื่อน อย่าเข้ามา
อีก 10อีก10อีก5
ฉันรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่มันอยู่รอบๆห้องเรา
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
โห
เย้
โอ้ในที่สุดอุ้ยหัวฉันเหลี่ยม
ทุกคนเหลี่ยมหมด
เหมือนตายอ่ะตายแล้วเหลี่ยม
โอ้วันนี้เป็นวันที่ พวกเรานะเจอพายุหนักมากแล้วก็ต้องเสีย ค่าใช้จ่ายประมาณ600 กว่าบาทอ่ะดูดิ
ใช่เพราะว่าผีมันเข้ามาในร้านเราตอนที่ไฟมันดับอะดิเราทำอะไรไม่ได้
ใช่
แต่เงินเรายังเหลืออีก 3,000 กว่า
อะไรอะ
เฮ้ย นั่นมัน
เอาละเอาละ และนี่เป็นเทปวิดีโอที่ฉันส่งมาให้พวกนาย
เขาคือใครอะ คนตัวดำๆคนนี้
ใส่หมวกด้วย
นั่นน่ะดิ
นายคงคุ้นเสียงฉันเป็นอย่างดีอยู่แล้วสินะ
เออได้ยินทุกวันอะ
สวัสดี ฉันคือผู้จัดการของนาย
อ๋อ ที่โทรมาจ้างเราไง
ยินดีด้วยนะที่ทำภารกิจสำเร็จจนถึง1 สัปดาห์เหนือความคาดหมายเลยทีเดียว
มันก็แน่นอนอยู่แล้วแต่พวกเราเนี่ยหกล้มคลุกคลานมากเลยตายแล้วก็เสียตั้งหลายโลบักแน่
เราเก่ง
ใช่
แม้ว่างานที่ทำมันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ว่านายก็จัดการงานที่ได้รับมอบหมายได้เป็นอย่างดี ยังไงก็เถอะ โชคร้ายเกิดขึ้นก่อนหน้านี้กับคนที่เข้ามาทำงาน แต่นายก็สามารถจัดการได้ดีทุกอย่างเลยจริงๆ เอาละนายกลับบ้านได้แล้วงานของนายเสร็จสิ้นแล้วและท้ายที่สุด ฉันก็สามารถจบงานที่ฉันทำมาตลอดหลายปีได้สักที
อ๋อ หมายความว่าไงอะ
ไม่รู้อะคือยังไงอะทำมาตลอดหลายปี
นั่นเด็
แสดงว่าเขาพยายามที่จะทำงานนี้มาตลอดหลายปีพยายามที่จะอยู่ในทุกๆคืน และไม่แน่นะว่าเรื่องราวของปีศาจที่มันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ มันอาจจะจบไปแล้วก็ได้นะทุกคน
โอ้
โอ้
ว้าวและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของการทำงานประจำในปั๊มน้ำมันของเรานะคะดูดิเฮ้ยมีคนซ่อนอยู่ในตู้ด้วย
<chuckles>
แล้วก็นี่น่าจะเป็นพนักงานคนก่อนนะที่เคยทำงานที่นี่นะคะและเขาก็น่าจะตายไปเนี่ยคนที่ฉันเห็นน่ะอยู่ในป่าเป็นเศษซากน่ะมันเป็นรูปร่างนูบแบบนี้เลย แล้วก็ยังมีคนตั้งมากมายมาใช้บริการปั๊มนี้สงสัยพวกเราเนี่ยจะสามารถขับไล่ผีไปได้เรียบร้อยแล้วเป็นคำสาปทั้งหมด7วันนะคะที่เราทำลายไปแล้วเย
วู
เย้เราเก่
้
้
งจัด
ใช่ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการทำงานในปั๊มน้ำมันกะดึกในครั้งนี้นะคะทำงานตั้ง7วันแน่แต่ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ว้าว